ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับขอบคุณมากๆเลยครับไปปลายอาทิตย์นี้อยากจะไปเที่ยวไหนไม่ไปกรุงเทพนะไปปทุมก็ได้
ครัวคุณต๋อย
ได
อ๋อใก้ล้ๆ
ไปปทุมธานีใกล้ๆ
ดี
ปทุมธานีมีอะไรเด็ดๆดีๆมากมายหลายหลาก
เยอะแยะครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดไปปทุมธานีแล้วไม่ไปร้านนี้
ถือว่าผิด
ถือว่าผิด
ร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูกรอบเจ๊ดำจังหวัดปทุมธานีหาไม่ยากครับร้านอยู่ที่ซอยลำลูกกา1เข้าซอยไปประมาณ150 เมตรจะเห็นร้านอยู่ริมคลองด้านขวามือ ตรงข้ามกับรั้วสนามกีฬาทูปะเตมีเลยนะครับหรือจะปักหมุดตามชื่อร้านก็จะเจอเลยครับเจ๊ดำนะครับคิดค้นก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณสูตรนี้เมื่อกว่า30 ปีที่แล้วในสมัยก่อนนะครับจะมีแค่แคบหมูหมูกระจกที่กินคู่กับก๋วยเตี๋ยวแต่เจ๊ดำเนี่ยต้องการความแตกต่างที่ไม่เหมือนใครครับจึงทำหมูกรอบสูตรนี้ขึ้นมาใส่ในก๋วยเตี๋ยวด้วยพอลูกค้าได้ชิมก็ติดใจครับบอกกันปากต่อปากจนโด่งดังมาถึงทุกวันนี้ครับที่ร้านนะครับมีให้เลือกหลายเมนูเลยทั้งขนมจีนน้ำยาอาหารใต้และข้าวแกง50 ชนิดต่อวันแต่ถ้าคุณมาร้านนี้นะครับไม่กินก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูกรอบถือว่าผิดเพราะมีทั้งบะหมี่แห้งต้มยำ เล็กต้มยำรวมมิตรต้มยำเย็นตาโฟ ก๋วยเตี๋ยวน้ำใสที่ล้วนแต่ใส่หมูกรอบสูตรพิเศษนี้เข้าไปด้วยเคล็ดลับนะครับน้ำซุปเนี่ยทำใหม่ๆเคี่ยวกว่า3 ชั่วโมงเนี่ยทุกวันเลยนะครับปรุงรสชาติเข้มข้นจัดจ้านแบบโบราณหมูกรอบเนี่ยต้องคุมไฟอย่างดีจังหวะการพลิกเนี่ยต้องชำนาญหมูถึงจะฟูกรอบไม่อมน้ำมันใช้วัตถุดิบอย่างดีเลยนะครับแล้วก็ให้เครื่องเยอะมากถือคติว่าลูกค้าอยู่ได้ร้านก็อยู่ได้วินวินทั้งคู่ร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูกรอบเจ๊ดำจังหวัดปทุมธานีนะครับเปิด 6:30 นถึงบ่าย 2วันนี้เต็มโต๊ะเลยครับ
นี่เลยนะครับเต็มโต๊ะจริงๆเลยนะฮะ
แล้วโอ้โห บอกเลยนะอาเจ้าของร้านเจ๊ดำเนี่ยนอกจากจะเป็นคนน่ารักใจดี
น่ารักมาก
นั่งอยู่ในสตูนี้ครับผมสวัสดีครับ
นี่เลยครับเนี่ยแหละครับเจ๊ดำนะครับครับผม
น่ารักมาก
ขอบคุณเจ๊ดำมากๆนี่ให้ใจจริงๆนะมาจัดรายการนี้จัดที่อย่างนี้เราเห็นเราก็ชอบเราอยากกินเห็นไหมท่านผู้ชมดูสิและที่ร้านเขามันก็สะอาดไงสะอาดสะอาดผมถามท่านคำเดียวท่านทำก๋วยเตี๋ยวต้มยำแบบนี้ท่านจะไปนั่งทำหมูกรอบไหมล่ะเพราะมันใช้เวลาอีกส่วนหนึ่งเลยนะ
ขอบคุณมากๆเลยครับเจ๊ดำ จริงๆ จริง ใช่
และการทำหมูกรอบที่เป็นบางๆเล็กๆแบบนี้มันก็จะต้องมีความอดทนและมีความตั้งใจนะพริกไม่ดีมันก็ไหม้นะ
ครับ
ใช่
ทำไม่สุกมันก็ไม่กรอบนะเพราะฉะนั้นของเขาเป็นต้นตำรับจริงๆจึงได้พูดว่าต้องไปมันเป็นต้นตำรับ
ใช่ ใช่
จริง
ของ การทำ
ต้มยำ
ต้มยำดีมาก
บอกเลย นี่เวลาอยู่ที่ร้านปรุงรสนี้เลยใช่ไหม
โอ้โห
แบบนี้เลย
ไม่ต้องปรุงเลย
ณวัฒน์ชอบแน่นอนถ้าแบบนี้ณวัฒน์ก็เป็นคนจัดจ้านไหมล่ะ
จัด
เนี่ยนี่ก็จัดจ้าน
อร่อยมากคุณผู้ชม
พวกนี้ท่านผู้ชมเป็นคนจัดจ้าน
อร่อยมาก
ฮะ
ก็จะชอบอะไรแบบนี้
เย็นตาโฟก็แนะนำนะอีกหนึ่งเมนูเขาบอกอร่อยและจัดจ้านมาก
เพราะฉะนั้นอย่าพลาดนะครับถ้าเกิดว่าท่านไปนะฮะท่านไปปทุมธานีมันไม่ได้หายากอะไรเลยไปเขาเปิดตอน 6:30 นแล้วปิดอีกทีก็บ่ายสองบ่ายสองเลิกแล้วนะ
บ่ายสอง บ่ายสามอย่าไปกวนเจ๊กันนะ
อย่านะไม่ได้นะเจ๊ไปแล้วเจ๊ไป
นับเงินนับเงินได้
เปิดแอปพลิเคชันของเราแล้วก็ปักหมุดไปเลย
นะ พักตรงนี้สักครู่พบสิ่งที่น่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ ครัวคุณต๋อย